อยากจะไลฟ์มั้ง สวัสดีนะคะ ซอมเบิ้งได้ยินไหมคะ ได้ยินไหม
ได้ยินไหมคะ แต่ไม่เปิดหน้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพวกเปรตสัมภเวสีมันจะรากไปอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ศัตรูมันเยอะเหลือเกินนะคะ ก็เลยไม่กล้าเปิดหน้านะคะ ถ้าเปิดหน้าขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ตัดไป เอ้ยอย่างนั้นเอ้ยอย่างนี้อีกนะคะ เราก็มาพูดในสิ่งที่ดีๆให้กันนะคะ เราก็จะมาเป็นกำลังใจให้กับนะคะลุงกับป้ากันนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ได้ยินใช่ไหมคะ โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณซอมเบิ้งนะคะขอ <laughs> แม่น้อยสะกิดข่าวฝากติดตามช่องแม่น้อยสะกิดข่าวด้วยนะคะ วันนี้ก็จะลองไลฟ์ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะคะเรามีเวลาว่างแค่ไม่กี่นาทีนะคะ เราก็มาลองไลฟ์ดู ได้ยินใช่ไหมคะ พี่ธนาอะไรนะ พี่ธนาดาใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ <laughs> เรียกผิดหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีนะคะ ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาฟังนางฟ้านะคะ เพราะว่านางฟ้าก็โดนเยอะนะคะ เราก็มาให้กำลังใจตอนนี้บอสนาที เราก็ให้กำลังใจบอสนาทีเขาก็กลับมาแล้วนะคะ บอสนาทีอยู่ที่กาญจนบุรีจิตปล้าสวัสดีค่ะนะคะ กลับมาที่กาญจนบุรีนะคะ กลับมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะเขาก็จะทำแค่คลิปที่นะคะ ให้สังคมได้รับรู้อะไรหลาย ๆ อย่างแต่ บอสนาทีก็จะยืนอยู่กับพวกเรานะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ แต่ว่าอยู่ข้างนอกเป็นรอบนอกนะคะ ไม่ได้อยู่กับนายช่างนะคะ เราก็ให้กำลังใจ ขอบคุณค่ะแม่น้อย เราก็ให้กำลังใจบอสนาทีให้กำลังใจอาจารย์ธนันให้กำลังใจอาจารย์พิชัดให้กำลังใจทุกคนนะคะ ทุกคนที่อยู่รอบนอกนะคะ ที่มาเป็นกระบอกเสียงให้กับลุงกับป้านะคะ เพราะว่าความจริงก็คือความจริงใช่ไหม FC นะคะ พวกเราเนี่ยโดนโจมตีเข้าข้างกันมาเป็นระยะเวลากี่ปีแล้วนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็ยังยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เรายังยืนกันอยู่ตรงนี้ เราจับมือกันไป ไม่ว่าบ้านเราจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น แต่พวกเราก็ปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ถูกไหมคะ FC เห็นไหมคะในช่างทำอะไรบ้าง ในช่างทำอะไรบ้าง ปลูกผักนะคะ ปลูกผักทำบุญนะคะ ส่วนป้าแตนก็มีดวง พี่นรินทร์สวัสดีค่ะ ถูกไหม ป้าแตนก็มีดวงถูกลอตเตอรี่3ใบพวกนั้นกัดลิ้นตายเลยนะคะกัดลิ้นตายไปเลยนะคะแหมก็ถูกแค่3ใบเองไม่แน่ต่อไปนะป้าอาจจะถูกรางวัลที่1ก็ได้จะรู้ไหมอ่ะจริงไหมคะ FC อิจฉาริษยาตาร้อนกันโอ้โห ตายแล้วนะอย่าไปอิจฉาให้มันมากนะสิจ๊ะนะอิจฉากันน้อยๆหน่อยก็ได้ตอนนี้เรื่องอะไรอีกแล้วนะคะขนาดเขาแค่ คุณจันดีหวัดดีค่ะนะคะ นะขนาดเขาไปทำพิธีเพื่อจะเชิญ แม่ไม้โสระพีมาก็เอากันอีกแล้วนะคะ FC มันเป็นความเชื่อใครไม่เชื่อก็หลบไปนะคะใครไม่เชื่อก็ถอยไปนะคะไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องสะเอะเข้ามานะคะไม่เชื่อก็ออกไปไกลๆไปนู่นน่ะไปอยู่ดาวอังคารหรือว่าดาวเคราะห์ก็ได้ถูกไหมคะพี่ ABB สวัสดีค่ะถูกไหมคะ นะ อย่าสแลนแปะเข้ามานะคะพี่ศรีดาเชื้อกูลสวัสดีค่ะใช่ไหมไม่ต้องสแลนเข้ามานะจ๊ะถ้าไม่ชอบถ้าไม่ไอ้นี่ถ้าไม่ชอบถ้าอิจฉาริษยาก็กัดลิ้นตายนะคะก็เหมือนยายยานนะคะยายยานก็เหมือนกันพาดพิงถึงกูจังเลยนะแล้วก็ ที่อยู่ช่องคุณจังไรนะคะก็อย่าเอากูไปพูดนักเลยนะกูไม่ได้ริ้วล้อใครกูอยู่กับลุงป้ามาพี่อมพรสวัสดีค่ะกูอยู่กับป้ามานะเว้ยกูอยู่กับป้ากับลุงมาตั้งแต่วันที่11แล้วกูก็ยังเชื่อมั่นอยู่เสมอว่าลุงเป็นผู้บริสุทธิ์ใครจะว่าสีแตกแดกดากอะไรกูก็ไม่ได้สนใจนะกูไม่ได้สนใจหรอกกูบอกตรงว่าป้ากับลุงเนี่ยนะกูรักและเคารพเขามาตลอดไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงกูก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ FC ทุกคนนะพวกเราทุกคนเราก็ไม่เคยทรยศลุงกับป้านะคะเราก็คิด ในสิ่งที่ดีๆอยู่แล้วพี่นางพญาสวัสดีนะคะ ใช่ไหมเราคิดในสิ่งที่ดีๆอ่ะถ้าเราคิดในสิ่งร้ายๆให้กับเขาอ่ะคิดดูสิว่าอะไรจะเกิดขึ้นฝั่งนั้นแม่งโอ้โหกระทืบกูยับอ่ะจริงป่ะ <laughs> สบายดีหรือเปล่าคะไม่ได้ดูดกันมาตั้งนานสบายดีค่ะขอบคุณพี่อมพรมากนะคะแม่แต้วสวัสดีนะคะขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะก็นางฟ้าก็ดีใจนะคะที่บอสนาทีได้กลับมาแล้วนะคะได้กลับมาแล้วได้กลับมา สู้กันต่อไปนะคะ FC สู้กันต่อไปนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราก็ยังจับมือกันต่อไปเรามั่นใจเราเชื่อใจนะคะ ขึ้นไลฟ์ได้แล้วน้องนางฟ้า <laughs> ขอบคุณจริงๆมันขึ้นได้ตั้งนานแล้วค่ะพี่อมพรแต่นางฟ้าไม่มีเวลาว่างนะคะว่าช่องมันยังไม่เปิดการมองเห็นหรอกนะคะก็เลยมาลองดูนะคะไม่ได้สร้างรายได้บ่ได้อีหยังทั้งนั้นแหละค่ะนะคะบ่ได้เฮ็ดอย่างทั้งนั้นแหละค่ะแค่ว่าอยากจะมีเพื่อนคุยอยากจะมาชวนเพื่อนไปเป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้านะคะ FC เพราะเราก็จับมือกันมาตั้งนานเราสู้ๆแม่แต้วเราสู้ๆอยู่แล้วนะคะเราไม่หวั่นไหวไม่ไหวหวั่นอยู่แล้วนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้อยสะกิดข่าว6ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แม่น้อยด้วยนะคะฝากติดตามช่องแม่น้อยด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ฝากติดตามช่องป้าด้วยนะคะป้าแตน Channel นะคะป้าแตน Channel นะคะเราก็สู้ไปด้วยกันนะคะพยายามที่ดันช่องป้าแตนให้ได้ 4-5 แสนไวๆนะคะ FC ขานะคะเป็นกำลังใจให้ป้าป้าก็ไม่ได้มีธุรกิจอะไรมากมายนอกจากเป็นบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะเพื่อที่จะผลิตสินค้า TP Skin นะคะให้กับ FC ของพวกเรานะคะช่วยสนับสนุนสินค้ามันก็เป็นรายได้นะคะเพื่อจุนเจือครอบครัวนะคะก็เป็นกำลังใจให้ป้ากับลุงด้วยนะคะ FC นะเราก็ไม่ได้ฟาดใครหรอกนะคะนางฟ้าก็ไม่ได้ฟาดใครหรอกแต่ก็มันก็มีบ้างอ่ะคนเราอ่ะ เวลาออกมาพูดอะไรตอนนี้ฝั่งนู้นนะคะฝั่งนู้นก็ตีกันยับนะคะตีกันเละพี่เฉลียวสวัสดีค่ะนะตีกันเละตีกันเทะเพราะความ อยากชิงดีชิงเด่นกันอ่ะจริงไหมคะจังไรพี่จันสวัสดีนะคะพี่สมเกียรติสวัสดีค่ะจริงไหมคะอยากชิงดีชิงเด่นกันนะคะคนนี้ก็อยากใหญ่คนนี้ก็อยากใหญ่เอ้ยแต่จริงๆแล้วฝั่งของพวกกูเนี่ยไม่เคยนะเว้ยไม่อยากชิงดีพี่โสพลขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะถูกไหมคะฝั่งพวกกูไม่เคยชิงดีชิงเด่นนะจ๊ะกูไม่อยากใหญ่อยากดังกูไม่อยากมีตัวตนด้วยแต่สิ่งที่กูออกมาเพราะอะไรสิ่งที่กูทำทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะกูไม่อยากให้ใครมาด้อยค่าเขาสองคนอย่างน้อยเนี่ยเขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่เป็นคน จะพูดอะไรชาวบ้านธรรมดาตาดำๆอ่ะถูกไหม FC นะแต่กูเห็นเอาไปเหยียบกันจังนะก็ต้องให้เขามีพื้นที่บ้าง เขาก็ไม่ได้ออกมาทำอะไรแต่พวกคุณอ่ะพยายามที่จะแบบออกมากระทืบเขาอ่ะเราก็ต้องการเป็นปากเป็นเสียงให้เขาใช่ไหมคะ FC เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะพี่อมพรขอบคุณมากค่ะจริงๆนะคะเราจะอยู่แล้วก็จะจับมือกันตลอดไปนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเราไม่ว่าจะเป็นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเราก็จะจับมือไปด้วยกันนะคะ FC นะคะเราไม่ย่อท้อแน่นอนนะคะเรามาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเราจะถอยหลังทำไมล่ะคะถอยหลังก็ตกเหวสิคะเดินหน้าถูกไหมคะ FC เดินหน้าสู้ต่อไปนะคะพวกเราเนี่ยนะคะเราเป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้ามันก็เป็นสิ่งดีใช่ไหมคะแม่น้อยใช่ไหมพี่อมพรใช่ไหมพี่เฉลียวนะคะ เพราะว่าช่องนางฟ้ามันโดนรายงานบ่อยมันไม่ค่อยเปิดการมองเห็นนะคะก็ฝากเป็นกดไลค์เปิดการมองเห็นให้นางฟ้าด้วยนะคะ วันนี้มันอาจจะไม่มีคนเห็นหรอกเพราะว่ามันโดนปิดกั้นอยู่นะคะ นั่นแหละค่ะอ้อพี่นิตยาหวัดดีนะคะหวัดดีค่ะนะเราไปเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้ากันเนาะเราก็จะไม่ทิ้งกันถูกไหมคะพี่เฉลียวค่ะ ถูกต้องเลยน้องถูกต้องค่ะยายอ๋อยจ๋าสวัสดีจ้าขอบคุณหัวใจ4ดวงด้วยนะคะพี่สุมิตราขอบคุณนะคะเราก็จะไม่ทิ้งลุงกับป้ากันนะคะ FC ไม่ว่าจะมีเปรตที่แบบว่าเจ้าฟ้องเจ้าฟ้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เขาฟ้องไปถ้าเขาไม่เหนื่อยให้เขาทำไปนะคะคนที่เขาทำบุญทำทานเยอะๆนะคะคุณยายสุราชสวัสดีค่ะถูกไหมคะให้เขาฟ้องไปเถอะค่ะอยากฟ้องก็เรื่องของโคตรพ่อโคตรแม่มึงนะจ๊ะนะคะไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าใครนะคะแต่ถ้าอยากฟ้องก็ฟ้องไปบ่มีไผว่าดอกถ้าบ่เหนื่อยอ่ะก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปโลด ถูกไหมคะ FC นะ อีกคนนึงนั่งทำบุญอีกคนนึงสร้างวัดสร้างอุโบสถสร้างนู่นสร้างนี่แต่อีกคนนึง อีกคนนึงโอ้โหไปด่าเขาไปฟ้องเขาไปร้องเรียนเขาตายแล้วเวรกรรมชาตินี้ขออย่าเกิดมาได้เจออีกเลยนะคะคนประเภทนี้เอาจริงๆนะ FC ถูกไหมคะ พี่พิมพรสวัสดีพี่สมศักดิ์สวัสดีค่ะพี่นุสราสวัสดีนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มาให้นางฟ้านะคะ44ท่านโอ้พี่มนัสนันก็มาด้วยขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มาให้เราจะจับมือกันไปนะคะ FC สู้กันต่อไปไม่มีวันถอยแน่นอนค่ะพี่ปลายฟ้าขาสวัสดีค่ะคิดถึงนะคะพี่ปลายฟ้า อุ้ยพี่สุวรรณสวัสดีค่ะอุ้ยตายแล้วหายไปนานเลยไม่ได้เจอเลยขอบคุณมากเลยนะคะพี่ศิริลักษณ์สวัสดีค่ะเราสู้ไปด้วยกันนะคะพี่นะคะเราก็จะจับมืออ้อยตายแล้วบอสกูมาแล้ว ตอนนี้ฝากติดตามช่องค่อยบอกเจ้าแล้ว V2 ด้วยนะคะ FC ไปเป็นกำลังใจให้บอสนาทีดันให้ได้แสนซับเร็วๆนะคะขอบคุณบอสที่เข้ามาหานางฟ้านะคะขอบคุณจริงๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้บอสสู้ต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะพร้อมเดินชนนะคะเราสู้ต่อเดินชนด้วยความถูกต้องนะคะบอสขอบคุณค่ะนะคะฝากเป็นกำลังใจให้บอสนาทีด้วยนะคะ ถูกไหมคะ เราวันนี้ดีใจที่มาไลฟ์สดเพราะอะไรบอสเขากลับมาแล้วก็เลยลองไลฟ์ดูสิวะอะไรเงี้ยก็มาให้กำลังใจบอสด้วยนะคะก็นั่นแหละเราก็ให้กำลังใจบอสเราก็ให้กำลังใจลุงกับป้าเพราะว่าบอสเขาไม่ได้ทิ้งลุงกับป้านะคะอย่าเข้าใจผิดนะคะสิ่งที่มันผ่านมาก็ให้ลมมันพัดผ่านไปนะคะไม่ต้องมานั่งคิดเล็กคิดน้อยอย่างนั้นอย่างนี้การมาพูดมากก็เจอตีนนะคะบอกไว้ก่อนนะคะถูกไหมคะ FC พี่ดวงใจสวัสดีนะคะพี่อารีสวัสดีค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจนางฟ้านะคะนะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากไปกำลังใจให้กับลุงกับป้าแล้วก็ฝากกำลังใจให้กับบอสนาทีแล้วก็ YouTube ของเราทุกช่องทางด้วยนะคะขอบคุณแล้วก็แม่น้อยสกิดข่าวด้วยนะคะแล้วก็สกิดข่าวทุกท่านด้วยฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแคสสวัสดีค่ะ คุณทุกคนรักบอสนาทีขอบคุณนะคะ น้องแครสนะคะ น้องแครสรักทุกคนรักบอสนาทีด้วยขอบคุณค่ะ พี่ลุงลุจีสวัสดีพี่มุสลาสวัสดีนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่ให้กับบอสนาทีของเราทุกคนด้วยนะคะ บอสนาทีก็นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ข้างนอกแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่ที่จำปาดงแล้ว แต่ว่ากำลังใจก็ยังอยู่กับป้ากับลุงเสมอนะคะ แล้วก็ ป้าก็ได้ออกมาพูดแล้วนะคะว่า ไปให้กำลังใจบอสนาทีหลังบ้านแล้วนะคะ อยู่ในไลน์นะคะ ให้กำลังใจแล้วเราก็ไปให้กำลังใจบอสนาทีกัน เขาไม่ได้ทิ้งพวกเรา เขายังอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่พี่วรนันท์สวัสดีนะคะ ที่เกิดขึ้นกับเขานะคะ เราอย่าซ้ำเติมเขา เราให้กำลังใจเขาเป็นสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่บอสทำผิดไป บอสก็รับผิดชอบในสิ่งที่บอสทำผิด เขาก็เข้าใจแล้ว เขาจะไม่ทำแบบนั้นอีกนะคะ ก็ขอบคุณบอส แล้วก็ขอบคุณ FC ที่ให้กำลังใจบอสนาทีด้วยนะคะ แล้วก็ อาพาร์ทสวัสดีนะคะพาร์ทเพื่อนรัก ฝากติดตาม ช่องบอสอิสระด้วยนะคะ แล้วก็บอส ช่อง1ช่อง2เลยนะคะ อุ้ยตายช่องเยอะนะจำไม่ได้นะคะ ขอบคุณนะพาร์ทเพื่อนรักสิริพรสวัสดีคุณเจริญสวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่ยุวดีสวัสดีค่ะ นะคะ อย่าทิ้งลุงทิ้งป้ากันนะคะ FC มึงไร้กูดีใจอุ้ยกูก็เพิ่งไลฟ์นี่แหละกูเห็นบอสนาทีเขาออกมาเหมือนเดิมกูก็เลยอยากจะลองไลฟ์ดู <laughs> ก็ไลฟ์ได้ว่ะเฮ้ยเฮียตอนแรกกูไม่คิดว่ามันจะไลฟ์ได้นะ แต่ก็ไลฟ์ได้ ก็ต้องขอบคุณ FC แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนางฟ้านะคะนะขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณแม่น้อยด้วย ฝากติดตามสกิดข่าวด้วยนะคะ FC เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ อย่าทิ้งกันไปนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงช่างของเราด้วย เป็นกำลังใจให้ป้าของเราด้วยนะคะ สู้ต่อไปนะคะ เรายังอยู่ด้วยกันอีกยาวนานนะคะ ดีใจมากๆเลย FC รักลุงป้าเหนียวแน่นให้คนตรงข้ามอิจฉาไปเลยใช่แล้วค่ะ พี่สันติการสวัสดีนะคะ ยังรักเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนางฟ้าขอบคุณค่ะ พี่สุวรรณบอกว่าจะได้ฟังเพลงอีกไหมเนาะ เพลงเหรอคะพี่สุวรรณขาเพลงโอ้ยมันช่องมันหายไปหมดแล้วค่ะพี่มันโดนปิดการมองเห็นหมดแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องก็หายไปแล้ว ไม่แน่นะคะ เดี๋ยวจะเอาเพลงของลุงพลมาเปิดให้ฟังนะคะวีวีโวสวัสดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณจริงนะคะเราก็ไปอย่าลืมไปให้กำลังใจไป พี่เรียนชัยสวัสดีนะคะ ไป ซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ไปซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ของลุงกับป้าด้วยอย่าลืมนะคะ อย่าลืมโอ้ยใส่กุญแจไม่เป็นว่าไอ้พัดนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเรื่องกุญแจนะ มันมีแต่ภาษาอะไรก็ไม่รู้ นะคะเพราะว่าเพิ่งไลฟ์ตั้งพี่โนริสวัสดีนะคะเป็นกำลังใจให้ตลอดขอบคุณนะคะมึงไลฟ์บ่อยๆนะโอเคค่ะพี่แซวค่ะน้องแซวคามสวัสดีค่ะโอ้ยค่ะเกิดว่าใครอยากจะกินอาหารกินอะไรหรือว่าอยากจะเรียนรู้เรื่องอาหารไปช่องแซวคำแฟมิลี่นะคะอาหารน่าทานทุกอย่างเลยนะคะน้องทำเก่งมากๆแล้วก็ฝากติดตามช่องน้องด้วยนะคะคิดถึงน้องจังเลยค่ะขอบคุณมากค่ะพี่สุวรรณเหมือนกันเช่นเคยนะคะเราจะอะไรนะพี่วรนันท์ว่า เราจะยึดตรงนี้ตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะใช่ค่ะเราจะยึดตรงนี้ตลอดไปนะคะเราจะไม่ทิ้ง ทั้งสองท่านพี่อารมณ์กรสวัสดีพี่อุดมรัตน์สวัสดีนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเยี่ยมนะคะขอบคุณจริงๆเพราะวันนี้เป็นวันที่ไลฟ์ครั้งแรกนะคะก็มาไลฟ์ให้กำลังใจบอสนาทีด้วยก็เลยตัดสินใจลองไลฟ์ดูนะคะ เดี๋ยวจะไปหาที่ฮ่องกงทำงานและไปเที่ยวหาแกจ้าเพื่อนยินดีต้อนรับค่ะนะคะ ถูกไหมคะ FC เราก็เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้านะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ที่อยู่เคียงข้างลุงกับป้าแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวเองด้วยนะคะเพื่อต่อสู้ต่อไปนะคะไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาเราก็เป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของลุงกับป้าด้วยนะคะ FC เราก็นะคะเนาะเขาก็ไม่มีใครเนาะช่องเขาก็หายไปหมดแล้วเนี่ย ช่องลุงช่องป้าก็หายไปหมดแล้วก็ทำช่องใหม่อย่างน้อยก็ต้องขอบคุณ FC นะคะ ที่ดูคลิปแต่ละคลิป 3-4 หมื่นเนี้ยนี่ก็ดีใจแล้วนะคะดีใจสุดๆเลยนะคะอย่างไอ้พวกเปรตสัมภเวสีที่มันจะไปร้องเรียนพี่มณีจันทร์แบบนี้นะคะ พี่แสวน้องแสวคำบอกเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะน้องแสวคำพี่มารีสวัสดีนะคะถูกไหมคะ FC คนเราเนี่ยอย่างเช่นลุงกับป้าเนี่ยเขามีความเข้มแข็งแล้วป้าก็เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรเนี่ย FC ดูป้าแตนเนี่ยเป็นตัวอย่าง ป้าแตนเราเนี่ยเป็นตัวอย่างเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆเราก็เลยแบบเรายึดหลักป้าแตนนะป้าแตนเนี่ยยังแข็งแกร่งไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นตอนนี้ป้าแตนเขาไม่ได้ติดคดี288แล้วนะคะอ๋อฝากกระจายเสียงไปด้วยนะจ๊ะฝั่งนู้นน่ะหัดพูด288ของป้าแตนกูด้วยนะจ๊ะนะกูไม่เห็นแมวตัวไหนพูดให้ป้ากูเลย นะพูดให้บ้างนิดนึงก็ยังดีอันนี้ไม่ได้ด่าใครนะคะถูกไหมคะ FC ไม่ใช่ว่าเอาแต่ความเหลื่อมล้ำของชาวบ้านเขาเนี่ยเอามานั่งด่าเขาแบบขนาดแม่ไม้โสระพีนะก็ยังเอามานั่งด่าเขาอีกอะนะมันเป็นคนเราเนี่ยความศรัทธามันไม่เหมือนกันถ้ามึงไม่ศรัทธามึงก็ไม่ต้องมาพูดพี่สุรชัยสวัสดีนะคะพี่กันสวัสดีพี่อารีสวัสดีนะคะพี่มณีจันทร์สวัสดีค่ะ ถูกไหมคะ ขอบคุณนะคะกำลังใจทุกกำลังใจเลยนะคะใช่ค่ะนะคะคนก็ต้องตายแน่นอน คนเราใหญ่แค่ไหนใช่ นะคนเราจะใหญ่แค่ไหนก็ตายค่ะนะคะบอกให้ ไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนก็ตายแน่นอนถูกไหมคะทุกคนนะคุณจะมีเงินล้นฟ้าแต่คุณก็ต้องตายอยู่ในโลงศพ กระดูกก็ต้องเหลือแต่กระดูกถูกไหมคะคนเราก็ต้องโดนเผาแต่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทำวันนี้ให้ดีที่สุด เรารักใครชอบใครเราก็อยู่ตรงนั้น นะคะเราไม่ไปทำร้ายใครก็เป็นที่สิ่งที่ดีแล้วนะคะ FC สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ย ขอบคุณมากๆค่ะพี่สมเกียรตินะคะสิ่งที่ดีที่สุดคืออะไรคะ จับมือกันไปให้แน่นๆอย่าคุณจะไปตรงไหนไม่มีใครว่าคุณจะไปแอบดูฝั่งนู้นจะไปแอบดูฝั่งนี้จะไปอยู่ตรงนั้นแต่มันอยู่ที่ใจเราไงว่าใจเราจะตามพวกมันไปหรือเปล่า นะคะ เราจะต้องยึดหลักยึดมั่นให้ได้ถูกไหมคะ ลุงก็ไม่ติดนะ288ใช่ค่ะก็ไม่พูดหรอกค่ะนะสิ่งดีๆไม่พูดหรอกค่ะแต่สิ่งเลวๆเนี่ยนะโยนมาให้จังเลยถูกไหมคะอยู่ทางนู้นเป็นยังไงอยู่ทางนี้หนาวมากเลยค่ะพี่สุวรรณหนาวหนาวนะคะ อยู่ทุกเรามาอยู่ร่วมทุกข์กันมาใช่ค่ะพี่สุรชัยนะคะตามไปกัน อะไรนะ พี่เฉลียวใหญ่แค่ไหนก็ตาย <laughs> ใช่ค่ะใหญ่แค่ไหนก็ตายนะคะจะตายท่าไหนหนูไม่รู้นะจะตายท่ายืนก็ได้จะตายท่านอนก็ได้ไม่มีใครรู้ถูกไหมคะพี่ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องยึดมั่นยึดหลักอยู่ตรงไหนเราก็ต้องอยู่ตรงนั้นไม่ใจอ้ายพอเขาพูดดีไปซ้ายพอเขาพูดดีไปขวาปัญญาอ่อนคนแบบนี้อย่าคบนะคะ FC นะขอบคุณนะจ๊ะเพื่อนนะคะเราอย่าคบนะคะ FC โอ้โหพอพูดดีหน่อยเอ้ยเอิญละสงสารละเอ้ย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 ไม่อะเรายึดตรงไหนเรายึดตรงนั้น อย่าไปใจอ่อนนะคะมีแต่พวกชั่วๆดังนั้นอะสมัยนี้มันไม่มีคนดีหรอกพี่บรรจงหวัดดีค่ะนะคะคนดีๆหายากไอ้คนดีๆนะหาได้น้อย หาได้น้อยมากๆเลยนะแต่คนชั่วแม่งเต็มเลยอะไอ้คนที่มาหาแดกอะมันเยอะจริงไหมคะพี่ ขนองหวัดดีนะคะพี่กัญจนาหวัดดีค่ะนะคะ พี่อะไรนะพี่แอชอะไรนะคิวเวอร์เหรอคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ถูกไหมคะอย่างที่นางฟ้าพูดอะถูกไหม คนเลวๆนะเยอะเยอะถูกไหม ไอ้คนดีๆนะไม่มีหรอกและไอ้คนที่ตายบ่อยๆก็คือคนดีไอ้คนเลวแม่งอยู่เต็มประเทศไทยจริงหรือไม่ FC ถูกไหมเต็มไปหมดเลย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องจับมือกันไปให้แน่น ถูกไหมคะ FC จับมือไว้กันเถิดจะร้องยังไงดีจับมือกันไปด้วยกันโอ้ยมันเหมือนพี่นางมาร้องไม่ได้นะคะร้องไม่เป็นค่ะ พี่ออปโป้สวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้เสมอกับพลังเงียบขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้เสมอกับพลังเงียบขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่มีให้กันเสมอนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราก็ไม่ทิ้งกันไม่ทิ้งขว้างกันนะคะ FC นะเราจะไปกับลุงช่าง กับป้าแปลงผักของเรานะคะ พี่จัญญา พี่อะไรนะพี่จุรารัตน์สวัสดีค่ะถูกไหมคะ พอได้ยินเสียงน้องแล้วใจมันก็ผ่องขึ้นมาเลยโอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่สุวรรณขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับนางฟ้าถึงนางฟ้าจะทำคลิปไม่ค่อยได้นะคะนางฟ้ามีเขาเรียกว่าอะไรนะมีชนักติดหลังนะคะเอามีดปักหลังเอาไว้แล้วนางฟ้าก็ นะคะก็พูดกับเขาแล้วว่านางฟ้าจะไม่ด่าใครแต่ว่ามันก็มีบ้างนะคะแต่ว่านางฟ้าไม่ได้ไปด่าใครนี่นะไม่ได้ไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่ใครนะคะก็พูดในตามหลักความเป็นจริงก็เท่านั้นเองถูกไหมคะ FC นะ คนเราอะนะคะเราเห็นแล้วเนี่ยลุงกับป้าเนี่ยเขาเจ็บปวดมาขนาดไหนเนี่ยเรารู้ซึ้งเราตามกันมาตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 2563 เราก็เห็นกันมาแล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง นี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยนางฟ้าก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนก็ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะ ทำคลิปไม่ทำคลิปแต่เรายังยืนอยู่นะคะอย่างห่วงๆเพราะคนเราทุกคนน่ะไม่สามารถไปยืนอยู่ใกล้ๆเขาได้แต่เราอยู่ไกลๆเขาเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้เขาเสมออยู่แล้วถูกไหมคะ FC ใช่ไหม ช่างมันเป็นกำลังใจให้แกเสมอจันอ้อขอบคุณมากค่ะพาร์ท เรารอวันฟ้าใหม่ใสฟ้าใส เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะพี่นีสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่ S R O Q ขอบคุณมากๆเลยค่ะ รักรักรักนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่สุรใจด้วยขอบคุณพัดเพื่อนรักขอบคุณแม่น้อยด้วยนะคะพี่ชุติกาไอชุติมาสวัสดีนะคะพี่วันเพ็ญขอบคุณพี่จุฬารัตน์ขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะจากกำลังใจที่ให้กับนางฟ้านะคะมันก็อีกไม่กี่นาทีก็จะไปแล้วนะคะเพราะว่าลองมาขึ้นไลฟ์ลงยังไม่เป็นเลยนะคะจะลงยังไงก็ไม่รู้นะคะ FC ก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจจับมือกันไปนะคะ FC นะจับมือกันไปห้ามถอยนะคะถ้าใครถอยขอให้ท้องเสียตลอดชีวิตหรือว่าขอให้ไม่มีผัวนะคะถ้าใครเป็นผู้ชายก็อย่ามีหำนะคะ FC จริงๆถูกไหมคะแม่น้อยนะถ้าใครถอยออกจากลุงขอให้ไม่มีหอยขอให้ไม่มีหำจริงไหมคะที่นั่นกี่โมงตอนนี้เกินกลับเมืองไทยหนึ่งชั่วโมงค่ะพี่ ถูกไหมคะ นั่นแหละนะคะ FC เดี๋ยวจะมาแอบมาคุยด้วยใหม่เพราะว่าสนุกดีนะคะตอนนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นแนวตรงไงเราคุยแล้วเราสนุกมันก็เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นคนเรามันจะเป็นต้องเห็นหน้าหรอกนะคะเห็นหน้าเดี๋ยวไอ้พวกผีเปรตมันตัดไปขนาดไอ้พัดเพื่อนของนางฟ้ามันยังตัดไปเลยมันโรคจิตไหมล่ะ แม่น้อยใช่ไหม ชอบนางฟ้ามากเลยขอบคุณพี่กันมากค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ชอบนางฟ้าค่ะนะคะนางฟ้าก็พูดตรงๆนี่แหละนะคะเป็นคนที่ตรงไม่เบี้ยวไม่โค้งไม่งอนะคะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นรักใครก็มีแต่ความจริงใจให้ไม่ตอแหลนะคะไม่เสแสร้งนี่คือสันดานของผมค่ะนะคะเฉลียวถ้ามีโอกาสเราค่อยไปเจอกันที่จำปาดงนะน้องขอบคุณพี่เฉลียวมากๆเลยนะคะแต่ไม่รู้จะมีโอกาสหรือเปล่าตอนนี้นะคะก็ถ้ามีโอกาสก็จะไปนะคะเราจะไปเจอกันที่นั่นนะคะแต่ตอนนี้ก็ พี่จอร์จสวัสดีนะคะ JOSH นะคะพี่จอร์จซ่าสวัสดีค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณพี่จอร์จซ่าด้วยที่เข้ามาให้กำลังใจนางฟ้านะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยขอบคุณแม่น้อยขอบคุณทุกๆคนขอบคุณพัดนะคะที่ ไม่ดีดวงพันไม่ไผ่ดีดวงพัน พี่ไผ่ดีดวงพันสวัสดีขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจที่ให้นะคะเพราะว่าวันนี้นางฟ้าก็ลองมาไลฟ์ดูนะคะว่าเผื่อเราจะไลฟ์ใหม่อีกทีนะคะว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะขึ้นใหม่นะคะพี่จิพาอะไรนะพี่บุญโฮมสวัสดีนะคะพี่จิต พาราใช่ไหมคะพี่จิตภาเหรอพี่จิตพัฒน์ใช่ไหมคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณดีใจที่น้องร่าเริงขอบคุณมากค่ะพี่วันเพ็ญนะคะ พี่กัญจนาขอบคุณนะคะพี่สุรชัยขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอุ้ยนางฟ้าร่าเริงเสมอจริงไหมคะพี่บุญโฮมแม่น้อยนะคะนางฟ้าร่าเริงเสมอนะคะแต่ว่าถ้าฟาดก็แรงอยู่นะคะแต่บังเอิญมันมีมีดปักหลังเอาไว้นะคะทำอะไรไม่ได้นะคะเราสัญญากับผู้ใหญ่เอาไว้แล้วว่าเราจะไม่ด่าโคตรพ่อโคตรแม่พวกมันนะคะก็เลยไม่ด่าแต่ก็แอบด่าอยู่นะคะ FC แต่เราก็ไม่ไปว่าใครไม่ไปว่าผู้หลักมักใหญ่นะคะเราไม่ว่านะคะแต่ว่าเรามองไปหาลุงว่าถ้าเราพูดในสิ่งไม่ดีเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันก็จับนางฟ้าทำอะไรมันก็มองกันหมดนะคะเพราะว่ามันออกข่าวเยอะนะคะมันออกข่าวเยอะนางฟ้าก็เป็นตัวอันตรายเลยแหละอะไรเงียบได้เราก็เลยเงียบนะคะพอเราขึ้นมาไอ้ยะพี่สังเวียนหมอสังเวียนนะคะสวัสดีค่ะนะคะถูกไหมคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาหานางฟ้าเดี๋ยวจะไลฟ์อีกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวไปขอตัวไปทำงานก่อนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมมาเยียนช่องของนางฟ้าเป็นช่องเล็กๆเป็นช่องน้อยๆขอบคุณจริงๆนะคะ พี่อะไรนะ พี่ นี่ใครอ่ะนี่ เดี๋ยวนะ KHA พี่ใหม่เหรอคะพี่กัน สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะพี่นวลตาสวัสดีค่ะพี่แสงจันทร์สวัสดีค่ะนะคะพวกเราก็จับมือกันไปดีแล้วต่อไปนี้ขึ้นทุกวันนะจ๊ะลูกจ้าแม่ขึ้นนิดเดียวก็พอแล้วค่ะบางทีก็ขึ้น10นาที16นาที15นาทีแค่นั้นแหละค่ะก็เป็นกระแสเลือดนะคะเหมือนเรากินเหล้าอ่ะกินเหล้าหนึ่งแก้วอ่ะนะเหล้าเพียวๆเนาะเรายกแค่แก้วเดียวเราก็มีความสุขกันแล้วขอกำลังใจขอหัวใจให้กับลุงพลป้าแตนด้วยนะคะขอกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนนิดนึงนะคะนางฟ้าจะลงแล้วและก็ขอกำลังใจให้บอสนาทีสู้ต่อไปกับพวกเราด้วยนะคะ FC นะคะบอสนางฟ้านะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ทุกช่องด้วยนะคะ FC นะตอนนี้บอสนาทีก็เจ็บนะคะยังเจ็บอยู่นะคะยังเจ็บอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เขานะคะไม่ว่าเขาจะผิดพลาดอะไรเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาทำผิดอะไรเขารู้อะไรเขาทำอะไรพี่จำนงสวัสดีนะคะนะเขาก็พร้อมน้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะก็คนทุกคนเราก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่พวกเรายังยึดมั่นถือมั่นก็คือรักลุงพลกับรักป้าแตนนะคะยังรักยังยืนเคียงข้างไม่ไปเรียกแบบนายชงนายช่างอะไรอ่ะหนูเรียกแบบนี้แหละเพราะว่าหนูเรียกแบบนี้มาตั้งนานแล้วจะให้หนูไปเรียกนายช่างเอ้ยนายแปลงผักเอ้ยมันบ่สะดวกปากนะเข้าใจบอ ปากมันพูดว่าออกอ่ะนายช่างนายแปลงผักอีหยังกระบงนะเอาแบบนี้แหละค่ะนะเอาแบบนี้แหละค่ะนะลุงพลป้าแตนของเรานี่แหละค่ะเพราะว่าลุงเราไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้กับลุงกับป้านะคะเราก็เรียกออกมาไม่แปลกเพราะว่าลุงเขาไม่ได้ออกมาไลฟ์สดลุงไม่ได้ออกมาตอบโต้ เกือบไม่ทันแล้วไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะรักนะคะจุ๊บจุ๊บปูนปูน